น่ารักจังเลย แชร์ให้แล้วด้วย สวัสดีค่ะพี่โป้ม สวัสดีน้องเอ เออ ไปมาแล้วนะวัดตูมอ่ะ โอเค คนไม่ค่อยเยอะดี แล้วก็ได้น้ำมนต์ ที่ไหลจากที่ออกจากเศียรพระ เออ ได้มาแล้ว เอไปมายัง คันหู ไมเกรนจะขึ้นนะเนี่ย บอกเลย รีบมาไลฟ์ก่อน ก่อนที่จะสาหัสกว่านี้ <laughs> ไปอยู่บ้านแม่มาตั้งแต่วัน วัน ศุกร์ เสาร์พาแม่ไปไหว้พระ ที่บอกไงว่าวันเสาร์เป็นวันไหว้ขอพรที่ดี เพราะว่าดูฤกษ์แล้ววันเสาร์โอเค น่าจะขอพร จะขอพร ปู่ก็ได้ เออ วันเสาร์ยังดีอยู่ หลังเมษาปีใหม่ไทยไปแล้ว วันเสาร์ปีนี้ไม่ดี นะ ต้องบอกเลยว่า หลังเมษา หลังสงกรานต์ปีใหม่ไทยนะคะ วันเสาร์เป็นวัน โลกาวินาศหรือไงเนี่ยนะ ไม่อุบาทก็โลกาวินาศไม่ดีไม่ควรทำการใดๆนะคะ ยกเว้นถ้าเราจะไปสวดมนต์อะไรอย่างงี้โอเคอะได้ แต่ถ้าแบบว่าเออจะขึ้นบ้านใหม่จะออกรถอะไรอย่างเงี้ยเออจะย้ายบ้านหรืออะไรไม่แนะนำนะเออ ก็ สรุปเลิกงามยามดีฉันก็ยังไม่ได้ทำรูปภาพส่งให้พวกเธอเลยเนาะ <laughs> เออ เพราะฉะนั้นวันไหว้พระขอพรที่ดีอีกวันหนึ่งก็คือเป็นวัน พฤหัสที่ยี่สิบห้า นะคะ ลงล็อกวันครูหนึ่งลงล็อกวันครู สองวันขึ้นสิบสี่ค่ำเออดีเลิศเลิศประเสริฐศรีเลยนะจ๊ะถือว่าโอเคมากๆนะ เออ อ่ะมา ขอพรกันก่อนวันนี้ไลฟ์สดก็คือในเรื่องของ ดวงรายสัปดาห์นะคะดวงรายสัปดาห์ก็ วันจันทร์ถึงจันทร์ชนอาทิตย์ นะจันทร์ที่ยี่สิบสองชนอาทิตย์ที่ยี่สิบแปดอ๋อตายแล้วฉันฉันเขียนว่ายี่สิบเก้าเนาะโอ้ตายฉันฉันตาลายไม่ได้ใส่แว่น <laughs> ไม่ได้ใส่แว่นเออมันนึกขึ้นได้เอ๊ะเดือนเดือนนี้มันมียี่สิบแปดหรือยี่สิบเก้าวันวะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเราขอพรกันนะคะดวงรายสัปดาห์นะคะ รายสัปดาห์ก็คือสัปดาห์นี้ก็คือจะวันที่ยี่สิบสองถึงวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะจะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเปิด เปิดแบบเปิดใบเดียวเลยนะเปิดใบเดียวเลยขอใช้ไพ่ใหญ่ดีกว่าแป๊บหนึ่งนะ ทำกันสดๆขอใช้ไพ่ใหญ่ดีกว่านะให้รู้แล้วรู้แรดกันไปเลย แยกไพ่ก่อนแป๊บหนึ่ง เอาให้ชัดไปเลย เปิดใบเดียวทำนายไปเลยนะ ทุกเรื่อง เปิดใบเดียวทำนายกันไปเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ พอดีว่าอีกเครื่องหนึ่งเพิ่งจะชาร์จแบตแบตหมดไม่ได้เปิดเครื่องขี้เกียจเปิด ดวงรายสัปดาห์หลังจากที่ห่างหายดวงรายสัปดาห์ไปนานนะคะ หลังจากที่ห่างหายดวงรายสัปดาห์ไปนาน ก็เหมือนเดิมวันอังคาร วันอังคารถ้า ไม่ได้ติดอะไรก็มาเช็คดวงกันได้นะคะ อังคารกับพฤหัสนะ อังคารกับพฤหัสมาเช็คดวงกันได้นะเออ ขอพรกันก่อน เดี๋ยวเราขอพรกันก่อน ตายแล้วนางเอ็ม นางเอ็มมาโผล่มายังไงเนี่ย <laughs> โผล่มายังไงเนี่ยเอ็ม ฮะ โผล่มาให้ฉันหัวใจจีวายปราณ <laughs> อ่ะเดี๋ยวขอพรกันก่อน ขอพรก่อนนะ โอมสิกเนสายนะมหา ขอความแม่นยำจงบังเกิด อ่า โอเค เราจะใช้ เราจะเปิดไพ่แค่ใบเดียวเนาะ แล้วเราใช้ไพ่ใบใหญ่ นะ ไพ่ใบใหญ่ นะ ให้ใช้ไพ่ใบใหญ่ไปเลย ดวงรายสัปดาห์นะจ๊ะ ดวงรายสัปดาห์ เดี๋ยวขอขยับก่อน ดวงรายสัปดาห์ก็คือวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภานะคะ ในแต่ละวันเป็นยังไงบ้างนะ คนเกิดวันจันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์นะ เป็นอย่างไรกันบ้างนะ อาทิตย์ เอ้ย นับวันจันทร์ อันอาทิตย์ละ อาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ และเสาร์ โอเค อ่ะ คนเกิดวันอาทิตย์ วันเสาร์ขอสวยและรวยมากพอ <laughs> ตามนั้น เดี๋ยวมาลุ้นกัน คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบแปด เนาะ เออ เป็นไงบ้าง เดี๋ยวดูซิ อ่ะ จริงๆ ไพ่ใบนี้มันบอกถึง สัปดาห์นี้เป็นอะไรที่เราจะมี เรื่อง ถามว่าคับอกคับใจไหมบางทีไม่ใช่เรื่องของเราก็ได้นะเพราะมันเป็นอะไรที่อมพนำน้ำท่วมปากพูดหรือบอกหรือเล่าอะไรให้ใครฟังไม่ได้ นะ เป็นอะไรที่แบบความลับทุกสิ่งอย่างรวมแม้กระทั่งเรื่องความรักความรักก็ต้องหลบหลบซ่อนๆแอบแอบ เปิดเผยตัวตนไม่ได้ด้วยนะว่าง่ายๆระวังเรื่องชู้สาวมือที่สามเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้นะหมายความว่าตัวเรานะตัวเรา เขา เขาอาจจะเปิดเผยตัวเราไม่ได้และเราก็อาจจะเปิดเผยตัวเขาไม่ได้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะมีครอบครัวแล้วนะคะถ้ามองเรื่องการเงินนะมองเรื่องการเงินหรือการงานไพ่ใบนี้นะคะบอกถึงเอ่อมี สิ่ง บางครั้งอาจจะเกิดสิ่งปาฏิหาริย์เหมือนพระเอกขี่ม้าขาวเข้ามาช่วยนะคะจะตกก็ตกไม่สุดนะจะตกก็ตกไม่สุดเป็นลักษณะนี้นี่คือคนเกิดวันอาทิตย์นะคะในช่วงสัปดาห์นี้นะอ่ะต่อไป นะคนเกิดวันจันทร์นะคนเกิดวันจันทร์วันจันทร์เป็นยังไงบ้างนะคะในสัปดาห์นี้วันจันทร์ในสัปดาห์นี้ค่อนข้างที่จะเดินทางโยกย้ายและเปลี่ยนแปลงหรือในสัปดาห์นี้มีเกณฑ์ย้ายบ้านย้ายที่ทำงานนะคะย้ายบ้านย้ายที่ทำงานเนาะเพราะฉะนั้นงานอาจจะมีเกณฑ์เดินทางหรือเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นบ้านที่พักอยู่ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะย้ายที่พักหรือว่าย้ายบ้านก็เป็นได้นะคะแต่ในสัปดาห์นี้เดินทางค่อนข้างบ่อยนะคะเงินไม่ต้องพูดถึงเลยถ้าไพ่เดินทางหมายความว่าเหมือนแบบ เหมือนผ่านมืออ่ะเออเหมือนผ่านมืออ่ะนะเป็นลักษณะนั้นนะคะอยากได้ความมั่นคงไปขอพรนะคะไปขอพรแม่พระธรณีนะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะสวัสดีจ้าน้องนัทอ่ะต่อไปคนเกิดวันอังคารนะคะคนเกิดวันอังคารนะดวงในสัปดาห์นี้เป็นอย่างไรนะคะฝับอย่าลิอาจเริ่มต้น คนเกิดวันอังคารจริงๆอ่ะสัปดาห์นี้มันเป็นอะไรที่แบบเหมือนไม้หลักปักขี้เลนมีความไม่แน่ไม่นอนมีความไม่มั่นคงสักเท่าไหร่ชอบวัดดวงอยากวัดดวงอยากเสี่ยงดวงในสิ่งที่อยากจะเริ่มต้นทำเอาวะทำไป อะไรจะเกิดก็ช่างแม่งไปปล่อยไปตามดวงอ่าเป็นลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่จะแนะนำในทุกๆเรื่องเลยนะเห็นไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เมย์จะแนะนำได้สำหรับคนเกิดวันอังคารนะคะเอออย่าอย่าวัดดวงมากจนเกินไปดูบ้างก็ได้นะวางเป้าหมายวางแผนให้กับตัวเองหน่อยนะคะวันอังคารนะเออในสัปดาห์นี้นะอ่า โอเค ถัดไปคนเกิดวันพุธนะคะ ไม่ว่าพุธวันพุธกลางคืนนะคะ เมใบเดียวเลยนะ คนเกิดวันพุธนะ ในสัปดาห์นี้นะ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะ เป็นอย่างไรนะคะ อ้าว ดีนะคะ บอกเลยจังหวะดี ในสัปดาห์นี้เป็นอะไรที่เป็นจังหวะดีและขาขึ้นของเราเองนะคะ เป็นจังหวะดีและขาขึ้นของเรานะว่าง่ายๆ คือมีแต่มีแต่เรื่องดีๆ มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะ สำหรับคนเกิดวันพุธ อ่ะ ต่อวันพฤหัสนะคะ วันพฤหัสนะ ในสัปดาห์นี้เป็นอย่างไร วันพฤหัสในสัปดาห์นี้นะคะ ต้องบอกว่าสิ่งที่คิดจะทำนะคะ ใจเย็นๆนะ อย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะ รอให้พ้นสัปดาห์ไปก่อนมันยังไม่ใช่จังหวะและโอกาสของเรานะคะ ในสัปดาห์นี้ ถ้าใครอยากจะเริ่มต้นทำอะไร ลงทุนทำอะไรนะคะ หรือคาดหวังว่าเราจะต้องได้ในสัปดาห์นี้นะคะ บอกเลยว่าใจเย็นๆนะคะ ต้องรอให้พ้นสัปดาห์นี้ไปก่อนเนาะนะ เพราะไพ่ของการรอคอยบอกนะคะ ยังไม่ใช่จังหวะและโอกาสของเรานะคะ มากินหมูย่างกับน้องนะ <laughs> เออเดี๋ยวไว้กูขึ้นไปนะ <laughs> วันศุกร์นะ ต่อมาวันศุกร์นะคะ วันศุกร์ดวงในสัปดาห์นี้เป็นไง อ่า มันเหมือนตายแล้วเกิดใหม่นะคะ มันเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ ต้องบอกว่าบางคนอาจจะมองว่าไพ่ใบนี้ไม่ค่อยดี แต่สิ่งที่เมย์มองมันคือรีเซ็ตตัวเองนะคะ เริ่มต้นทุกสิ่งอย่างที่ผ่านมาอาทิตย์ที่แล้วอาจจะแบบโอ้แย่ มันก็เริ่มเซตตัวเองใหม่เลย เริ่มจากศูนย์ เริ่มนับศูนย์นับหนึ่งใหม่เลยนะ เออ มันเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ในทุกๆเรื่องงานเงินความรัก เพราะฉะนั้น สัปดาห์ที่แล้วค่อนข้างที่จะเยอะสิ่งงานก็มีปัญหาเงินก็มีติดขัดบ้างนะ แล้วพอมาวันจันทร์นี้เริ่มรีเซ็ตเริ่มดีขึ้น อ่า เงินบางคนอาจจะได้ไอ้อะไรนะ ไอ้ไอ้อะไรนะ ไอ้เราชนะใช่ไหม อ่า ได้ สองพัน จ้ะ ก็ฟื้นได้นะคะ งาน อ่า เริ่มต้นสัปดาห์นี้อาจจะมีอะไรที่ดีก็ได้ ได้แบบอย่างเซลล์ก็อาจจะได้ปิดยอดได้นะ เพราะมันเป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนถูกไหม อ่า ถือว่าในมุมมองของเมย์เมย์มองว่ามันกำลังรีเซ็ตตัวเอง ถือว่าเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ทิ้งและจบและ จบและเรื่องแย่ๆเรื่องร้ายๆนะคะ เรื่องแย่ๆเรื่องร้ายๆนะ อ่ะ ต่อสุดท้ายแล้วนะคะ คนเกิดวันเสาร์นะคะ เออ ประดังเปซาเลยเห็นไหม หนูเกิดวันศุกร์ใช่ไหม ประดังเปซาเลย สัปดาห์ที่ผ่านมาหนูสารพัดเรื่องถูกไหมสัปดาห์นี้หนูดีขึ้นลูกอ่ะ อ่ะสำหรับคนเกิดวันเสาร์นะคะเมย์มองว่าดีใบนี้บอกถึงการแข่งขันนำพาไปสู่ความสำเร็จยิ่งคุณทำงานเซลล์นะคุณปิดยอดดีมากเลยนะถามเรื่องโชคลาภนะอ่ะยังไม่สิยังไม่สิเพราะหวยมันออกวันที่หนึ่งยังไม่สิเวอร์ไพ่ชุดนี้ยังไม่ได้โชคลาภนะ <laughs> มันยังไม่คาบเกี่ยวต้องเป็นต้องเป็นคืนวันอาทิตย์ที่ยี่สิบแปดเนาะเออนะน่าจะต้องไลเบิลเลยอ่ะโอเค ใบนี้ของคนวันเสาร์นะคะการเดินทางสำเร็จการแข่งขันสำเร็จนะคะใครที่คิดว่าจะต้องสอบแข่งขันในสัปดาห์นี้นะหรือแข่งขันแบบเออแข่งแบบเอาลูกค้ามีเอ่อเขาเรียกอะไร เอ่อคู่ค้าคู่แข่งอะนะในเรื่องของการไปเจาะลูกค้ากันเนี่ยนะ แบรนด์คนละอะไรนะสินค้าเดียวกันแต่คนละแบรนด์อะไรเงี้ยนะเรามีโอกาสที่จะสำเร็จมีโอกาสที่จะได้รับชัยชนะนะบวกกับในสัปดาห์นี้ค่อนข้างที่จะเดินทางบ่อยแต่เดินทางแล้วมีชัยเดินทางแล้วสำเร็จนะคะค่อนข้างที่จะไปในทิศทางที่ดีภาพรวมนะคะสำหรับถ้าถ้าให้มองนะคนเกิดคนเกิดวันอังคารกับคนเกิดวันพฤหัสนะคะคนเกิดวันอังคารอย่าปล่อยตัวเองไปตามดวงมากจนเกินไปนะคะมันเหมือนไม้หลักปักกิเลสนะเพราะฉะนั้นจะต้องเป็นอะไรที่ กำหนดเป้าหมายวางแผนชีวิตตัวเองให้ดีๆนะคะหมายความว่าเวลาคุณจะทำอะไรคุณต้องแบบ ตั้งเป้าเลยฉันจะทำอันนี้ฉันจะไปตรงนั้น อ่าอย่างเงี้ยวันนี้ฉันจะต้องทำอันนี้แล้วฉันก็ต้องไปตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะอย่าแบบว่าเออฉันอยากทำเนี้ยฉันก็ทำเลยโดยที่ไม่รู้ไม่ศึกษาไม่มองไม่หาข้อมูลอะไรใดๆทั้งสิ้น สำเร็จก็สำเร็จไม่สำเร็จก็ช่างมันไม่ใช่นะจ๊ะสำหรับคนเกิดวันอังคารนะไม่ใช่อย่านะแล้วก็เตือนอีกนิดนึงสำหรับคนเกิดวันพฤหัสนะคะ อย่ารีบร้อนในสัปดาห์นี้อย่ารีบร้อนนะให้ใจเย็นๆรอคอยก่อนนะคะรอคอยก่อน คนที่ปังที่สุดก็คือจะเป็นวันพุธนะคะคนเกิดวันพุธนะจะปังมากลองมาด้วยคือคนเกิดวันเสาร์นะคะจะปังนะคะเออ โอเค จบ คำพยากรณ์ รายสัปดาห์นะคะจบคำพยากรณ์รายสัปดาห์สำหรับสัปดาห์นี้ วันที่ยี่สิบสองถึงวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์หกสี่เนาะสำหรับใครที่ดูบน YouTube ก็อย่าลืมนะคะกด Subscribe กดตับ <laughs> Subscribe กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆให้เมย์ด้วยนะคะแล้วก็สำหรับน้องๆบนเฟซที่ดูกันอยู่นี้วันอังคารเราเจอกันไลฟ์สดเช็คดวงเนาะสองทุ่มนะคะในเพจนะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวจะขึ้นโพสต์บอกนะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้มาเร็วไปเร็วเค็มเร็วเนาะบ๊ายบาย <laughs> สวัสดีแชมพูไอ้ชมพู